เจ้ามือครับออกมาแล้วนะฮะเป็นลูกสาวแฉกลับแล้วครับทีนี้บอกว่าถูกโกงไพ่จริงไม่มีการรีดทรัพย์แล้วก็ตำรวจไม่ได้รู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ต้องเท้าความก่อนนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมจำเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะแล้วคุณผู้ชมลองเลือกนะฟังให้จบแล้วเลือกว่าจะเชื่อใครคือก่อนหน้านี้เนี่ยวงไพ่ครับคุณผู้ชมครับที่บ้านหลังหนึ่งถูกตำรวจเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แปดคนที่เล่นไพ่ด้วยกันเจ้ามือก็คือเจ้าของบ้านนอกนั้นในวงมีเจ็ดคนตำรวจรวบไปทั้งเจ็ดคนเลยแต่ไม่จับเจ้ามือก็คือไม่จับเจ้าของบ้านพอไปถึงที่โรงพักกลุ่มของผู้ที่ถูกจับก็กล่าวอ้างว่าตำรวจเนี่ยหันมาถามนี่โกงไพ่เจ้ามือใช่ไหม
อืม
โกงไพ่เจ้ามือสิบล้านออกมาเลยแฉเลยต้องโอนคืนทั้งหมดเขากล่าวอ้างว่าตำรวจเนี่ยสั่งเลยว่าแอปพลิเคชันธนาคารมีรหัสอะไรบ้าง เอ ที เอ็ม มีรหัสอะไรบ้างแล้วโอนเงินให้เจ้าของบ้านเลยหลังจากนั้นทุกคนก็โอนทำตามคำสั่งตำรวจและโดนข้อหาเล่นการพนันคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นพวกเขาก็รวมตัวกันแล้วมาร้องกับทนายรัชพลว่าเฮ้ยอันนี้มันเข้าข่ายรีดทรัพย์หรือเปล่าโดยมีตำรวจมาร่วมด้วยหรือไม่ทำไมมาจับเขาในบ้านบ้านหลังคือบ้านของเจ้าของบ้านแต่ไม่จับเจ้าของบ้านได้ยังไงแล้วมีการบังคับให้เขาโอนเงินอะไรอย่างนี้อีกทั้งๆที่เขาไม่เคยเล่นไพ่เลยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็เพื่อความเป็นธรรมก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจก็ออกมาแถลงนะครับว่าเขามีภาพเป็นกล้องจากกล้องหมวกกันน็อกกล้องที่หน้าอกนะยืนยันว่ามันเป็นไปโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมสน.ลาดกระบังนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาก็มีหลักฐานสำคัญก็คือใบลงบันทึกประจำวันว่าเจ้าของบ้านเป็นสายลับเออเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นสายลับใบลงบันทึกประจำวันอันนี้คือบันทึกการจับกุมใบลงบันทึกประจำวันเนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนเลยด้วยข้อความแค่ไม่กี่บรรทัดว่าเดี๋ยวบ่ายสองวันนี้จะมีการเล่นไพ่ที่บ้านนะ
อืม คือเจ้าของบ้านมาหาตำรวจก่อน ก่อนจะมีวงไพ่เกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวจะมีนะ ก็เลยมาลงบันทึกเอาไว้
บ่ายสองนะจะมีการเล่นไพ่นะ
อ่า ถ้าเกิดมีจริงๆ ก็ขอให้ตำรวจไปจับกุมด้วย
เออซึ่งสายลับเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันไว้ตอนประมาณสักบ่ายโมงบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าคือบ่ายสองจะมีการเล่นไพ่เขาเป็นสายลับตำรวจยืนยันทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างไม่มีการรีดทรัพย์คุณผู้ชมครับวันนี้มาแล้วฝั่งเจ้าของบ้านคือณวันนั้นเนี่ยก็ก็พูดง่ายๆว่าก็ก็ลักษณะถูกด่าเยอะนะใช่ไหมว่าเอ๊นี่เป็นขบวนการรีดทรัพย์จริงไหมไปทำอีท่าไหนร่วมมือกับตำรวจหรือเปล่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือคุณอ้อนครับคุณอ้อนคือลูกสาวเจ้าของบ้านคุณผู้ชมจำชื่อนิดนึงนะเจ้าของบ้านชื่อคุณอิ๋ว
อา
คุณอิ๋วเนี่ยอยู่ในวงไพ่ก็คือเป็นหนึ่งในแปดคุณอ้อนเนี่ยเป็นลูกสาวคุณอ้อนเล่าบอกว่า ยืนยันก่อนอันดับแรก เจ็ดคนนี้รวมหัวกันโกงไพ่แม่ นี่คำแรกเลยฮะคุณผู้ชม แล้ววันนี้มาพร้อมกับหลักฐานทั้งสลิปการโอนเงินต่างๆบันทึกคำรับสารภาพ คุณอ้อนบอกว่า คือแม่เนี่ยชื่ออิ๋วแม่เนี่ยเขาอยู่กับสามีที่ไต้หวัน เมื่อต้นปีเดินทางกลับมาไทย ก็ยอมรับแหละแม่ก็ชอบเล่นนะเนาะก็ตะเวนไปเล่น แล้วก็ไปรู้จักกับเจ็ดคนนี้เพื่อนก็แนะนำต่อๆกันมา เริ่มแรกก็ตระเวนไปเล่นกันที่บ้านของแต่ละคนเล่นไพ่ป๊อกแปดป๊อกเก้าเสียกันไม่กี่บาทหรอกตระเวนไปเล่นกันเนี่ย จนจุดเริ่มต้นคือช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม มาเล่นกันที่บ้านแม่เป็นครั้งแรกที่ลาดกระบัง ครั้งนั้นเนี่ยสี่วันแม่เสียสี่ล้าน
อืม
จากที่เล่นกันไม่เท่าไหร่นะป๊อกแปดป๊อกเก้า สี่วันแม่เสียสี่ล้าน ต่อมา ยี่สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งในกลุ่มคนนี้บอกว่าเฮ้ยเขาเพิ่งจะขายที่ดินได้มาเล่นกันใหม่ดีกว่าตั้งวงกันดีกว่า วันนั้นวันเดียวแม่ก็เสียไปอีกหลายแสน ประจวบเหมาะกับคุณอ้อนพอดีกำลังจะเข้าไปหาแม่ที่บ้านพอดีแม่โทรมาบอกโอ้วันนี้เสียไปเป็นแสนเลย อ้อนกำลังจะเข้าไปหาแม่พอดีอ้อนก็เลยใช้กลอุบายว่าเอาอย่างนี้ อ้อนขอร่วมวงเล่นด้วย พอเข้าไปเล่นสิ่งที่เห็นก็คือผิดปกติตั้งแต่เริ่มสับไพ่เลยแจกไพ่ทุกอย่างผิดปกติหมด อ่ะลองฟังคุณอ้อนเล่าตรงนี้ดู
ว่าตอนหนูประมาณไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะ หนูเสียไปหกหมื่นเพื่อที่เอาเงินแม่แบบ
อืม
ไปเล่นเพื่อที่จะดูว่าเขาทำยังไง แล้วหนูก็เดินออกมาหนูก็เลิกเล่น
อือฮึ
แล้วหนูก็บอกแม่ว่าแม่ให้หยุดนะ
อืม
ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยหยุดเลยหนูบอกเงี้ยเขาโกงแม่แล้วหนูก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็คือหนูไปเล่นในนั้นใช่ไหมประมาณอาตีไปสิบนาทีนะคะ
อืม
ก็เหมือนว่าเขาทำไพ่อะความที่เขาทำไพ่คือปกติแล้วคนเล่นไพ่ใช่ไหมไพ่สำรับหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องสับ
อืม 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 อืม
สับแบบทุกอันใช่ไหมวนกันไปกันมา แต่เหมือนว่าเขาสับแต่ข้างบนน่ะ
อืม
สับแต่ข้างบน แล้วบางทีตาไหนบางทีก็จะมีแบบว่าเขาเหมือนเรียงไพ่เรียงไพ่รีบเรียงแล้วก็วางไว้ข้างล่าง
อืม
คนอื่นเขาแจกข้างบนให้ แต่เขาของเขาอ่ะเขาเอาข้างล่างดีดลงดีดลงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณรอบแรกคือดีดลงล่าง รอบสองก็ต้องดีดลงไปล่างเหมือนเดิมที่เขาเรียงไว้แล้วประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะนั่นแหละหนูเห็นแบบนั้นแหละ
ครับ ผิดปกติ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ สิบ มิถุนายนหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาทักมาที่แม่อีกบอกว่าเฮ้ยฉันเพิ่งจะขายทุเรียนได้แปดสิบไร่ได้เงินมายี่สิบล้านเรามาเปิดวงตั้งวงเล่นไพ่กันดีกว่า ทีนี้แม่ก็เลยมาบอกคุณอ้อนซึ่งเป็นลูกสาวว่า มาอีกแล้วว่ะ ชวนเล่นอีกแล้วว่ะ ลูกสาวก็เลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนในชื่อดาม เอาไงกันดีดามบอกว่างั้นเราไปลงบันทึกประจำวันกันไว้แล้วเอาตำรวจมาจับพวกมันดีกว่า
ค่ะ
นี่จึงเป็นที่มาว่าวันที่สิบมิถุนาตอนบ่ายโมงพอแม่ชวนอ่ะมีคนมาชวนแม่แม่โทรมาบอกลูกลูกปรึกษากับดามดามก็เลยพากันเนี่ยดามกับอิ๋ว ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก็เลยกลายเป็นใบลงบันทึกประจำวันว่าเดี๋ยวบ่ายสองจะมีคนมาเล่นไพ่นะให้ตำรวจเนี่ยมาจับกุมได้เลย
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจเขาเอามาใช้บอกว่านี่ไงเห็นไหมเขามาลงบันทึกประจำวันไว้เขาเป็นสายให้ตำรวจตำรวจเลยไม่จับเขา
ว่าจะมีการเล่นไพ่ตำรวจก็เลยไม่จับเพราะเขาเป็นสายลับ
เออ
ทีนี้คนที่เล่าเรื่องต่อก็คือคุณดามเพื่อนคุณอิ๋วคุณดามก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็มากัน เจ็ดถึงสิบ นายจับผู้ต้องหาไปเจ็ดคนยืนยันว่าเงินของกลางวันนั้นเนี่ยกลางวงมันมีแค่เจ็ดร้อยบาทกับไพ่หนึ่งสำรับจริงๆคือฝั่งของนักพนันเขาพูดทำนองมันเป็นแสนอะแล้วมันทำไมเหลืออะไรยังไงก็ยืนยันว่ามันเจ็ดร้อยบาทของกลางเป็นไพ่หนึ่งสำรับ จากนั้นตำรวจก็ให้กลุ่มคนร้ายเนี่ยถือถุงผ้าไป ก่อนจะนำตัวไปที่สน.ลาดกระบังก็เอาขึ้นรถไปเลยเขาเอาขึ้นรถไปที่สน.ลาดกระบังมีการค้นตัวค้นอาวุธค้นสิ่งผิดกฎหมายพอไปถึงสน.ลาดกระบังผู้ต้องหาทั้งเจ็ดก็รับสารภาพว่าเขาเล่นไพ่กัน และเขารับสารภาพด้วยว่าโกงเงินคุณแม่อิ๋วจริง ดามเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของอ้อนก็บอกว่า คือถ่ายบันทึกไว้ด้วยเป็นภาพเป็นคลิปทุกคนรับสารภาพ สามในเจ็ดเขียนเป็นข้อความสารภาพว่าโกงไพ่และยินดีโอนเงินคืน ข้อความที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนว่า ข้าพเจ้านายจุดๆๆขอให้การว่าได้ร่วมกับพวกมาหลอกแม่อิ๋วโดยแบ่งหน้าที่กันทำ ทำกันหลายครั้งหลายวันแต่ไม่ทราบจำนวนเงินที่แน่ชัดแต่รู้แค่ว่าเป็นจำนวนเงินหลายล้าน เงินบางส่วนโอนให้กับพวกที่ตามตกลงกันไว้ ข้าพเจ้ายินยอมให้เงินแม่อิ๋วห้าแสนส่วนที่เหลือให้ทำการตรวจสอบบัญชีของพวกข้าพเจ้าแล้วก็เจรจากันอีกทีลงบันทึกประจำวันอ่ะลงบันทึกฉบับนี้ไว้ด้วยความสมัครใจไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดทำร้ายหรือข่มเหงให้ลงบันทึกแต่อย่างใด อีกข้อความหนึ่งก็เขียนว่าข้าพเจ้าหลอกเงินแม่อิ๋วแต่ข้าพเจ้าได้มาแค่ แปดหมื่น นะข้าพเจ้าทำตามที่เขาตกลงกันไว้อะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหลอกกันยังไงข้าพเจ้าไม่ทราบเขาบอกให้ทำยังไงข้าพเจ้าก็ทำอย่างนั้น บันทึกนี้ข้าพเจ้าเขียนด้วยความสมัครใจ นี่อย่างนี้เป็นต้น แล้วเช้าวันต่อมาคือสิบเอ็ดมิถุนา คุณอิ๋วกับคุณอ้อนก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ลาดกระบังว่าแต่ละคนใช้วิธีการคืนยังไงก็จะมีโอนเงินคืน ห้าแสน บางคนเอาแหวนทองมาคืนบางคนให้เป็นกุญแจรถแล้วที่เหลือก็เป็นการโอนเงินตามที่ลงบันทึกประจำวันไว้ แปดแสน สองหมื่นแปดหมื่นเจ็ด สองแสนกว่าอย่างนี้เป็นต้นฟังเสียงคุณดามเพื่อนคุณอ้อนลูกสาวเจ้าของบ้านเล่าเหตุการณ์ตรงนี้
พอไปแจ้งความเสร็จแล้วก็ตำรวจก็มาตามที่อยู่ที่ได้ ที่ทางคุณอ้นก็คือเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยได้แจ้งไว้กับตำรวจไว้ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็นัดหมายไว้แล้วว่าประมาณบ่ายสองเนี่ยจะมีผู้ต้องจะมีกลุ่มคนเล่นเนี่ยมามาเล่นตำรวจก็เลยทราบอยู่แล้วว่าการแจ้งความครั้งนี้เพื่อที่จะ ขยายผลต่อเรื่องฉ้อโกงอะไรก็ตามพอตำรวจเข้าไปจับกุมใช่ไหมครับผมเห็นว่าตำรวจเข้าไปในบ้านผมทุกอย่างก็เป็นปกติการจับกุมไม่มีการจับกุมเป็นปกติก็ทุกคนก็ยอมรับว่าเล่นไพ่
อืม อืม
และตำรวจก็ได้เชิญไปที่สนทุกคนก็ไปตามปกติครับผม
ไม่ ตำตำรวจไปกี่คนเขาบอกไปตั้งสามสี่สิบจริงไหมหรือไง
ไม่ถึงครับก็ตำรวจก็ให้ผู้ต้องหาแสดงตัวตนว่า
อืม
ไม่มีเงินอยู่ที่มือเอาเงินไว้ที่กองกลางแล้วก็
ครับ
แล้วก็เอาห่อผ้าแล้วก็ให้ผู้ต้องหานั่นแหละแบกไป
ครับ
แบกห่อห่อกองกลางไปแล้วก็ไปที่สนแล้วก็เชิญทุกคนขึ้นรถ
ครับ เออแล้วเดี๋ยวก่อนในก่อนจะออกมีการค้นลงค้นรถไหมเพราะว่าทนายรัชพลก็บอกว่าเล่นการพนันแล้วไปค้นรถเขาทำไม
ก่อน ก่อนจะขึ้นตำรวจก็เอาผู้ต้องหาขึ้นรถ ก็คือตามคือตำรวจก็จะบอกว่าไอ้ก่อนขึ้นรถขอค้นอาวุธขออะไรก่อนเดี๋ยวเกิดมันผิดพลาดอะไรขึ้นมาเกิดมีการหนีเกิดมีการอะไรที่ไม่คาดคิดก็เลยตรวจรถนิดนึงเพื่อเป็นระเบียบการนิดๆหน่อยๆมันก็มีการรับสารภาพว่ามีการหลอกลวงกันจริงคล้ายๆว่าคนนี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ในการมาโกงนะคือเขารับสารภาพเลย
อืม เออ มีคลิปหมด
ครับจะจะเล่นได้เท่าไหร่ก็คือสมมติว่าวันนี้ตกลงได้เท่าไหร่คือจะได้เท่านี้ฮะ
เออ
แล้วตอนนี้เงินเงินที่อายัดไว้ได้คืน
อืม
ไอ้สิบล้านเนี่ยเกือบสิบล้าน
ยังไม่ได้อายัดครับผม
ยังยังไม่ได้ทำอะไร
ยัง
ยังไม่ได้นี่เลยฮะก็เลยมาปรึกษากับทนาย
ครับ ก็ก็ดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวก็เป็นคดีกันต่อไป
กับกับกับทางทนายเดชาเนี่ย
ทนายเดชาบอกงี้ฮะ คือฝั่งนู้นน่ะก็คือฝั่งนักพนันเนาะ พอมาเปรียบเทียบกับเรื่องที่เจ้าของบ้านเล่าหนังคนละม้วนเลย
ค่ะ
ก็เลยพอเขามาปรึกษาแต่ผมต้องออกตัวก่อนนะเดี๋ยวนี้ทนายเดชาบอกตัวนะผมไม่รู้นะใครผิดใครถูกผมยังไม่รู้นะว่าใครผิดใครถูก แต่ผมฟังในมุมของเจ้าของบ้านแล้วเขาก็มีประเด็นและมันเป็นหนังคนละม้วนเขาอยากได้พื้นที่ในการพูดบ้างผมก็เลยเปิดพื้นที่ให้ผมไม่รู้นะใครผิดใครถูก
ของบ้านเขาก็บอกว่าเอ้เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันหนังคนละม้วนเขาก็เลยอยากจะมาพูดมาหาผมอยากจะให้เป็นที่ปรึกษากฎหมายเรื่องราวมีแค่นี้ครับ
อืมแล้วในในในคดีดังกล่าวเนื้อคดีเนี่ยตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพูดไม่ตรงกัน
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวทนายเอง ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นในฐานะของอ่าฝ่ายจำเลย
<laughs> ครับ
หรือฝ่ายโจทก์
ใช่คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมาให้เป็นทนายเนี่ยว่าไอ้คนที่มาปรึกษาผมเนี่ยสรุปแล้วเป็นฝ่ายผู้เสียหายหรือเป็นฝ่ายผู้ต้องหา
อ่า
ยังไม่รู้ นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไงเพราะฉะนั้นวันนี้เขาอยากอยากจะมาพบผมอยากมาขอความช่วยเหลือแล้วก็อยากจะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็บอกสื่อมวลชนว่า
ครับ
ความจริงในส่วนของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
มีคลิปวันจับมาแล้วสิบมิถุนายนนะสิบมิถุนาตอนบ่ายเจ้าของบ้านเป็นสายลับไปแจ้งกับตำรวจไว้พอบ่ายสองนี่คือภาพณวันไปจับครับคุณผู้ชมครับนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะ
เนี่ยผมคุยแบบนักเลงคุยกันแล้วนะนี่คือนอกรอบแล้วนะตังคืนเขาได้ไหมหลอกเขามากี่ตังค์ละ ไม่ต้องเดินหนีเนี่ยมายืนอยู่มายืนตรงนี้ ยืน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  ตอบไม่ใช่ถามตอบ เราหลอกตังค์เขามากี่ล้านแล้ว ยาวมันจะมีเกี่ยวนี่ไง อ่ากี่ล้านแล้ว เอามากี่ล้าน เราสองคนนี้เป็นอะไรกัน ในวงอ่ะเพื่อนกันทั้งหมด ทั้งหมดยกเว้นตัวผู้เสียหาย ทั้งหมดรู้จักกันทุกคนยกเว้นผู้เสียหาย ทั้งวงผู้เสียหายเสียเงินอยู่คนเดียว คิดเป็นอื่นไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม
ไปเจอที่นู่นไปเตรียมตัวท่านครับ ท่านสารวัตรครับขออนุญาตครับท่านสารวัตรครับเอาเชิญขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคนลงไปดูว่ามีปงมีปืนอะไรไหม
โอเค อ่าแล้วผมรอรอรอเองนะ
ถามแค่นี้นะคืนได้ไหม
เอ๊ะก็ยังฟังไม่ถนัดนะคุณผู้ชมฟังไปพร้อมๆกัน ได้ได้ความคือ
คุยแบบ
อันนี้ทนายเดชาให้มาก็แสดงว่าเป็นคลิปของเจ้าของบ้านนะ ถ้าฟังอย่างเงี้ย วันที่จับก็จะได้ยินเสียงนะผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็นตำรวจคือคุณผู้ชม คือเพื่อข้อกฎหมายเนาะเราเบลอหมดเลยตอนนี้
เราหลอกตังค์มากี่ล้าน
มีเสียงถามว่าเราไปหลอกเขากี่ล้านรู้จักกันหมดเลยใช่ไหมเจ็ดคน ไม่มีแค่ผู้เสียหายคนเดียวเท่านั้นใช่ไหม ที่ไม่รู้จักกับพวกเรา ก็น่าจะหมายถึงเจ้าของบ้านหรือเปล่า
เราสองคนนี้
ก็พยักหน้ารับอยู่นะ
ในวงอ่ะเพื่อนกันทั้งหมด
เออเนี่ย
ทั้งหมดยกเว้นตัวผู้เสียหาย ทั้งหมดรู้จักกันทุกคนยกเว้นผู้เสียหาย
เออ
ทั้งวงผู้เสียหายเสียเงินอยู่คนเดียวคิดเป็นอื่นไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม
ไปเจอที่นู่นไปเตรียมตัว ท่านครับ
อ้าวก็มีคลิปตรงนี้เนาะแล้วเขามีเอกสารคำรับสารภาพของสามคนว่าไปหลอกกันจริง
เนี่ยค่ะถ้าดูตามนี้แล้วก็ตามข่าวก็คือตำรวจสน.ลาดกระบังใช่ไหมคะบอกว่าทั้งวงอ่ะมีผู้เสียหายเขาเสียเงินอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่าแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมีการข่าวทำนองว่าเจ็ดคนนี้ตะเวนไปหลอกคนนั้นหลอกคนนี้หลอกวงนั้นหลอกวงนี้
แต่อย่างหนึ่งพี่ไก่นี่ท่านผู้ชมคอมเมนต์หลายคนเหมือนกันบอกว่าคือคือโอเคล่ะจะมองว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายโดนหลอกเงินแล้วตำรวจก็มองว่าเขาโดนหลอก แต่เดี๋ยวนะ
มันเป็นการเล่น
โดนหลอกจากการเล่นไพ่สามารถไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับแล้วตัวเองก็ ก็ได้เงินคืนได้ด้วยเหรอ
ทั้งทั้งที่ตัวเองก็เป็นเจ้ามือ
เออใช่ไหมการพนันผิดกฎหมายใช่ไหมคะคนก็งงกันอยู่เนี่ยตอนนี้
ทนายรัชพลบ้างล่าสุดโต้แล้วหลังจากที่ฝั่งนี้แถลงนะฮะทนายรัชพลบอกว่าคือตั้งข้อสังเกตไว้สามอย่างหนึ่ง เหมือนที่ตูนบอก
ค่ะ
ก็มันเล่นไพ่อะ แล้วทำไมไม่ดำเนินคดีเจ้าของบ้านคืออ้างว่าเป็นสายลับแค่นี้ก็หลุดคดีเลยหรือหนึ่ง สองอันนี้กันโชคทรัพย์ ข้อข้อว่ากันโชคทรัพย์เนี่ยตกลงมันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าอ่ะสอง สามทำไมเหลือเงินในบ้านแค่เจ็ดร้อยทนายรัชพลบอกว่าไอ้แค่บอกว่ามีบันทึกคำรับสารภาพอ่ะก็ข่มขู่บังคับเขาให้เขาเขียนตรงนั้นไงแล้วตอนนั้นก็กลัวมือไม้สั่นกันหมดแล้วเล่นไพ่กันอยู่ เขาให้เขียนอะไรก็เขียนหรือเปล่า
ประเด็นที่ติดใจก็คือหนึ่งทำไมไม่มีการดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านครับประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องการกรรโชกทรัพย์เนี่ยนะครับตกลงมันยังไงกันแน่เป็นการบังคับหรือว่าสมัครใจนะครับประเด็นที่สามเนี่ยเงินเนี่ยทำไมมันเหลือแค่เจ็ดร้อยบาททั้งที่มีการโอนกันเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าถึงกับหลักล้านเลยนะครับมันก็ยังไม่สามารถที่จะตอบสังคมได้ทำไมไม่เอากล้องมาเปิดเลยนะครับในเมื่อคุณอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายเลิฟอะไรกันเนี่ยมันน่าจะมีการถ่ายคลิปทำไมไม่เอามาเปิดมันอาจจะมีการบังคับกันนะครับผมบอกเลยว่าคนที่ลงชื่อในเอกสารต่างๆเนี่ยไม่ว่าในเรื่องเรื่องอื่นหรือก็ตามเนี่ยนะครับที่เขาเซ็นกันในโรงพักเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการขู่เข็นบังคับกันก็เป็นไปได้นะครับทำให้เขารู้สึกตกใจกลัวว่าตัวคนที่เซ็นทั้งหลายเนี่ยเขากำลังถูกจับอยู่
หลังจากนี้จะไป ดี เอส ไอ เลยจ้ะ โอ้คุณผู้ชม ทนายรัชพลบอกหลังจากนี้จะไป ดี เอส ไอ ละร้องให้ตำรวจเปิดภาพจากกล้องของตำรวจตำรวจไม่เปิดสักที
เดี๋ยวนะพี่ไก่ตุนอยากจูนสติตัวเองนิดนึงสรุปว่าคดีโกงกันในวงไพ่เนี่ยนอกจากตำรวจทำคดีอย่างแข็งขันแล้วมันต้องไปถึงมือ ดี เอส ไอ ด้วยเหรอคะ
ทนายรัชพลจะไป
เหรอคะ
แต่เอาจริงๆครับถ้าฟังจากทนายเดชาตอนนี้ยังไม่มีคดีเลยนะตูน
อื
เพราะว่าฝั่งเจ็ดคนก็ไม่ได้แจ้งความอะไรนะ
ม ค่ะ
แค่อยากจะพูด อยากจะเล่า ว่าโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ไอ้เจ็ดคนเนี่ยโดนเล่นไพ่ไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นคดีความ แล้วไอ้โกงทรัพย์ตบทรัพย์อะไรยังไม่มีนะ
ฝั่งนี้ก็ยังไม่แจ้งเหมือนกัน
เออ
อืม